ค่ะความรู้สึกแรกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือ ผมต้องบอกก่อนว่าผมรู้สึก ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แล้วก็รู้สึกสำนึก ในพระเมตตานะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมากเลยนะครับ ที่พระองค์ท่านเนี่ยได้พระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ในครั้งนี้ นะครับ ซึ่ง ท่านเนี่ยทรงเห็น ความสำคัญของผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ ว่าเป็นผนกประสบนิกรของพระองค์ท่าน ไม่แพ้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมซาบซึ้งใจมาก นะครับ ที่ท่านทรงได้ให้โอกาสนะครับ ให้ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ยได้กลับตัวเป็นคนดีนะครับ ให้โอกาสได้กลับไปดูแลครอบครัว ให้โอกาสได้ไป พัฒนาประเทศ พัฒนาสังคม สร้างคุณประโยชน์ให้สังคมต่อไป ผมรู้สึกซาบซึ้งมากและผมจะรักษาโอกาส ที่ได้รับครั้งนี้ไว้เทียบเท่าชีวิต โอกาสไม่ได้มีบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมุ่งมั่นทำในความดี นะครับ แล้วก็ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะทำในสิ่งที่ดี รวมถึงจะช่วย ป้องกันนะครับรณรงค์เรื่องยาเสพติดด้วย แล้วก็จะไม่ทำผิดกฎหมาย เพราะว่าผมเองเนี่ยได้ ทำการปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และผู้แทนพระองค์ในวันนี้ก่อนออกมาแล้ว ว่าผมจะไม่ทำผิดกฎหมายอีกต่อไป
อันนี้คือเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองเลยใช่ไหมแพท
ใช่ กับตัวเองก
จะไม่ผิดัเด็ดขาด
บพระองค์ท่านกับสังคม
อ่า
ผมอาจจะเคยมีส่วนที่ทำร้ายสังคมนะ เมื่อในอดีต มันถึงเวลา ที่ผมได้โอกาสต่อไปผมจะชดใช้กับสังคม มันเป็นช่วงโอกาสที่ผมจะชดใช้ให้กับสังคมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
อ่า
กลับไปดูแลครอบครัว
คิดไหมคะว่าเราจะได้รับอภัยโทษเร็วๆขนาด
ไม่คิดครับไม่คิดเลย
คือ อ่าอ่า
เพราะว่าจากที่ผมคำนวณช่วงที่ผมอยู่ข้างในเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีอีก2 ปี
อ่า
คือไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ผมอยู่ในเรือนจำมาว่าจะมีพระราชทานอภัยโทษติดกันถี่ๆขนาดนี้
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ถือว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์อย่างสูงเลยครับ
อืมค่ะ
ครับ
อย่างวินาทีแรกที่ได้เจอครอบครัวเป็นไงบ้างคะพี่
มัน โหพูดยากครับ มันมีหลายความรู้สึกมาก มัน เหมือนวันที่เราฝันตลอดเกือบ17 ปีเราฝันถึงวันนี้ตลอด แต่สิ่งที่เราฝันมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาพที่เราเห็น 100% นะ แต่ว่าความรู้สึกมันใกล้เคียงอย่างมากนะครับ แล้วก็ ดีใจหลายๆคนที่มารอรับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เอง หรือแม้กระทั่งพี่เท็ดดี้นะครับ แล้วก็ทาง พี่ๆเพื่อนๆยังรู้สึกว่าทุกคนอ้าแขนรับเราอบอุ่นมากวันนี้ แล้วก็ตื้นตันใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะ น่าจะเป็น วันที่ ผมจะจดจำไป จวบจนวันตายเลยก็ว่าได้
เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
วินาทีต้องกลับ เมื่อคืนนอนหลับไหม
จริงๆอ่ะผม <laughs> หลับตื่นมาตั้งแต่รู้ว่ามีพระราชทานอภัยโทษแล้ว
อืม
แต่ว่าช่วง หลังๆมาเนี่ย14-15 วันหลังมาเนี่ย ผม ได้เข้าอบรมโครงการโคกหนองนานะครับซึ่งเป็น โครงการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่ง ท่านได้ทรงประทานให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับเป็นหนึ่งในการเขาเรียกว่าเป็นการอบรมผู้ต้องขังก่อนปล่อยพ้นโทษ
อืม
นะครับ ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้มีการนำหลักสูตรโคกหนองนาของ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยให้แก่ผู้ต้องขังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ด้วยตนเอง กับการเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็กนะครับซึ่งได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติและได้ลงพื้นที่จริง นะครับตั้งแต่การขุดโคกนะครับ การทำโคกขุดหนองทำนา ทุกอย่างได้ลงมือเองหมดกับเพื่อนพี่น้องที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษอีกประมาณ200กว่าคนในรุ่นนี้
อืม
นะครับก็
เมื่อกี้วินาทีที่ก้มกราบคุณพ่อคุณแม่
รู้สึกยังไงบ้าง ได้พูดอะไรกันบ้างคะตอนนั้น
ไม่ได้พูดแล้วพูดไม่ออกจริงพูดไม่ออก
อ่า
คือก่อนหน้านี้ผม ตั้งใจไว้จะกราบเท้าขอโทษท่านแต่ตอนที่อยู่ข้างในอ่ะ
อืม
ผมไม่เคยทำเลยนะ
อืม
ในชีวิตไม่เคยทำแล้วผมจะกล้าทำไหมอะไรเงี้ยผมคิดในใจนะแต่ยิ่งมีสื่อมาจับจ้องผมจะกล้าทำไหม
ค่ะ อืม
แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะผมไม่ต้องคิดเลยพี่ผมไม่คิดเลย
อ่าอ่า
ผมไม่คิดเลยมันเป็น สิ่งที่ผมอยากจะทำมาตลอดอยากจะขอโทษ ท่านด้วยอ่ะ ที่มีส่วนทำให้อาจจะครอบครัวลำบาก
เสียใจ
ในช่วงเวลา 16-17 ปีที่ผ่านมา
อืม
ทั้งที่รู้นะว่าทุกๆคนในครอบครัวเขาไม่ได้รู้สึกลำบากกับการที่จะมาดูแลเราในนี้เลยอ่ะแต่เราลูกผู้ชายอ่ะ เราก็เป็นลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องเหรอที่แบบโตอายุขนาดนี้เรายังให้ท่านมาดูแลอยู่ครับ
อืมพ่อกับแม่ว่าไงบ้างเมื่อกี้ได้ยิน
เขาบอกว่า ไม่ต้องร้องไห้
อืม
ไม่ต้องร้องไห้อะไร
เดี๋ยวแอบเห็นคุณแม่มีน้ำตา
กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ คือคุณแม่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเมื่อ ตอนผมเข้าไปในเรือนจำมีเรื่องใหม่ๆเนี่ย ช่วงปี2ปีแรก แกก็ไม่สามารถที่จะกั้นน้ำตาได้เลยสักครั้งเดียวจนพ่อต้องคอยเบรกว่า เดี๋ยวแพทเขาจะไม่สบายใจนะเวลามาเยี่ยมเนี่ย เขาก็พยายาม
ไม่ร้อง
ไม่รอ
อืม อืม
ซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะช่วงหลายปีมาเขายิ้มแย้มแจ่มใสคือเวลามาเยี่ยมก็ คุยแต่เรื่องดีๆกัน
อืมแล้วเราอะตอนนี้ร้องแล้ว <laughs> ตอนนี้ร้องเองแล้วนะเนี่ย
อะไรเงี้ย <laughs> มัน ปกติผมไม่ใช่คนแบบนี้นะ
อ่า
เรียกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ตื้นตันใจที่สุดในชีวิต
พิเศษอืม
สุดๆเลยมันรอคอยมาตลอดเวลามันเป็นโอกาสมันเป็นวันที่เหมือนกับเกิดใหม่
อืม
แล้วก็ยิ่งได้รู้ว่าสังคม เพื่อนๆพี่ๆทุกคนพร้อมที่จะอ้าแขนรับ มันรู้สึก เกินคาดที่เราคิดไว้นะครับ
หลังจากนี้พี่แพทจะทำอะไรต่อไปไหมคะ
วางอนาคตตัวเองยังไง
ผมว่า ผมต้องวางแผนชีวิต อีกเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาถึงวันนี้เนี่ยเกือบ17 ปีเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดผมจะต้อง เก็บเกี่ยวข้อมูลนะแล้วก็ ค่อยๆศึกษาการใช้ชีวิตในปัจจุบันไปนะครับ
กังวลเรื่องการปรับตัวไหมคะ16 ปีที่ผ่านมา
การปรับ ผมว่าไม่ผมไม่กังวลเท่าไหร่ผมเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางคุณพ่อหรือว่าพี่ๆน้องๆเราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ผมแน่นอน
อืม อืม
นะครับผมก็จะมีอะไรก็จะต้องพยายามปรึกษาก่อนเพราะว่า เท่าที่ทราบมาจากพี่สาวหรือคนรอบข้างเขาบอกว่าการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันมันต้องระวังหลายอย่างมาก
อืม
เสียดายกับ
ผมใช่ผมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้อย่างมากก็ต้องเชื่อฟังเขา
อ่า
หลังจากเป็นเด็กดื้อมัน มานานใช่
เสียดายครึ่งชีวิตที่หายไป
ที่หายไปไหมคะแพท
ผมว่า ทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านนะพี่นะ ถ้าผมไม่เข้าไปอยู่ในเรือนจำผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้มั้ง
อืมอืม
เพราะว่าผมใช้ชีวิตเสี่ยงมากเลยนะครับเมื่อตอนช่วงวัยรุ่น10กว่า20กว่า คือใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้เลยอ่ะ
ลองมองหน่อย
พอมาอยู่นี้มันเหมือนกับ อีกหนึ่งก็คือความโชคดี ความโชคดีในความโชคร้ายนะฮะ ผมว่ามันมีคุณค่า ต่อชีวิตผมมากแต่ถ้าลงในรายละเอียดลึกๆเนี่ยว่าผมได้อะไรเนี่ยมันคงต้องคุยกันยาวมากเผื่อไว้โอกาสหน้า ถ้าผมพร้อมผมเริ่มปรับตัวกับสังคมได้แล้วแล้วผมพร้อมที่จะมานั่งสัมภาษณ์กันแบบยาวๆลงลึกในรายละเอียดเนี่ยผมค่อยนัดพี่ๆมาคุยกันใหม่ดีกว่า
ได้ ได้
แฟนแฟนบอกว่าอยากฟังพี่แพทกลับมาร้องเพลง
มีโอกาสไหมคะในอนาคต
คือ เรื่องเพลงเนี่ยมันเป็นชีวิตของผมอยู่แล้ว ผมอยู่ข้างในผมเขียนเพลงมาเยอะมากแล้วผมก็รอโอกาสที่จะมา present ให้ทุกๆคนฟังด้วย
อืม
มันเป็นเรื่องที่ทั้งเกิดขึ้นจริงกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างนะครับแล้วก็เรื่องการ
อืม
พัฒนาตัวเองในด้านดนตรีที่รักเนี่ยคือทำอยู่ตลอดเวลา
อืม
มีการวางแผนทำอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งงานเพลงได้ฟังแน่นอนแล้วก็ได้มีการคุยกับเปรมนะฮะมือเบสของ Power Pat เนี่ย คร่าวๆมาแล้วตอนที่เขามาเยี่ยมรวมถึงเมื่อกี้นี้ด้วย คือมีโอกาสอย่างมากที่จะกลับมารวมตัวกันแล้วก็ทำเพลงใหม่
อืม
ครับมีโอกาสอย่างสูงเลยครับ
เรียกว่าเป็นเป้าหมายแรกหลังจากที่ออกไปน่าจะได้ทำตรงนี้ใช่ไหม
ยังฮะยังคือ
ความคิด
ผมต้องคิดแล้วก็ต้องวางแผนก่อนฮะเพราะว่าเป้าหมายแรกจริงๆที่ ผมตั้งใจไว้ผมอยากจะบวชให้แม่
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีว่ากันอีกที
ไม่ว่ากัน โอเคไหม
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่แพท
พี่แพท
ยินดีด้วย
ค่ะ